สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วกับกึ่งบ่นกึ่ง Review นะครับผม หลายคนอาจจะเห็นแล้ว แล้วก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะหลายคนกว่า น่าจะยังไม่เห็นก็คือผมเล่น Armored Core 6 Fire of Rubicon จบแล้วนะครับหรือก็คือ Armored Core 6 นั่นเอง ก็หลังจากเล่นจบก็จะ ตามปกติเนาะก็จะมีกึ่งบ่นกึ่ง Review เข้ามา ซึ่งเกมนี้ก็น่าจะพูดได้เลยว่าไม่น่ามีอะไรให้บ่นเยอะนะ เพราะว่า gameplay ดีมากนะ พูดไว้ได้เลยว่า gameplay ในแค่ gameplay อย่างเดียวนี่น่าจะ10เต็ม10ได้เลย gameplay ดีมากๆ gameplay มันมาก ก็ พูดถึงเนื้อหาเกมเลยแล้วกันเนาะ ก็คือ gameplay เนี่ยหลักๆอ่ะเกมเนี่ย มีจุดเด่นที่ gameplay ซึ่ง gameplay เนี่ยมี2ส่วนเนาะ ก็ส่วนแรกนั่นก็คือ gameplay gameplay ที่เราเห็นกันนั่นแหละครับก็คือ gameplay action น่ะ ในด้านของการ action เล่นเล่นเล่น gameplay ทั่วไปอีกส่วนหนึ่งคือ gameplay ในด้านของ การปรับแต่งหุ่นยนต์นะผมมองว่าเป็น gameplay เนาะก็คือการ custom หุ่นในแบบของเราเอง ทำ build เนาะ ก็พูดถึงแบบแรกก่อนละกัน กับ gameplay ในแบบ ในการ action หรือก็คือการเล่นปกตินั่นแหละ gameplay ในการเล่นเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลครับเกมมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วแล้วก็ smooth นะด้วยความที่เกมมันกินสเปคไม่เยอะมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะ เขาเรียกยังไงอ่ะ มันยิ่งทำให้คอมไม่ค่อยดีแบบของผมเนี่ยคอมกากๆเนี่ยมันก็สามารถ run เกมได้แบบค่อนข้างลื่นไหลเนาะถ้าไม่ stream นี่ก็ลื่นเลยแหละ ถ้า stream อยู่ก็อาจจะมีหน่วงๆบ้างเฟรมตกบ้างเนาะก็ตามสไตล์สภาพคอมเนาะ ถ้าจะ เอาอะไรให้มาบ่นในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของคอมตัวเองนี่แหละที่น่าบ่นนะแต่อย่างอื่นสำหรับ gameplay นี่ โอเคมาก gameplay นี่ดีมาก ต้องบอกว่าสำหรับเกมเนี่ย ดี เกมเนี่ยดี ก็พูดไปแล้วก็สำหรับ gameplay เนาะที่มันแบบว่าลื่นไหลการต่อสู้เนี่ยซึ่งในภาคเนี่ยเขาปรับ melee เนี่ยเยอะมาก melee เล่นสนุกมากครับแล้วก็เอา melee เอาอาวุธ melee เนี่ยมาเล่นในเนื้อเรื่องได้มันสนุกมากเลยผมนี่เล่นอาวุธ melee ตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะผมมีอาวุธ melee เกือบทุกชิ้นเลยนะในเกมเนี่ยมันเล่นสนุกมากครับ แล้วก็ดีมากด้วยปรับให้มันแบบว่าเล่นง่ายขึ้นอะไรขึ้นซึ่งพอเกมมันมีระบบ stagger ที่ทำให้หุ่นมันชะงักเนี่ย melee มันส่งผลมากๆเลยเพราะว่ามันเอาอาวุธ melee ซัดไม่กี่ที ศัตรูแม่งก็ stagger แล้วอ่ะ แม่งโหดมากดีดีมากเลยสำหรับผมมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะกับการปรับ gameplay ของอาวุธ melee ที่มันทำให้แบบว่าเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีการเล่นที่หลากหลายขึ้นเนาะ ก็ พูดถึง gameplay แล้วก็การต่อสู้มัน action ลื่นไหลเนาะก็น่าจะเห็นกันแล้ว มาพูดถึงบอสบ้าง ให้พูดตรงๆคือบอสในเกมนี้ มีทั้งตัวที่ยาก แล้วก็มีทั้งตัวที่ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ ให้พูดตรงๆคือส่วนใหญ่ผมว่ามันไม่ได้ยากมาก มันแค่เราต้องเข้าใจแล้วจับทางให้ได้ว่า เรากำลังสู้กับบอสตัว สู้กับบอสอะไรอยู่ แล้วบอสตัวเนี้ยมันทำอะไรได้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าบอสที่เราสู้อยู่เนี่ยมันทำอะไรได้ แล้วเราควรจะใช้ build แบบไหน ซึ่งมันจะส่งผลกับ gameplay อีกส่วนหนึ่งก็ที่ผมบอกไว้ก็คือการ custom หุ่น นะ เพราะว่าการ custom หุ่นเนี่ยมันทำได้หลากหลายครับ แล้วมันก็จะทำให้ เราเนี่ย จะว่าไงดี มันทำให้เรามีวิธีการเล่นมี gameplay ที่มันแตกต่างออกไปครับ ด้วยประเภทของอาวุธ ไม่ว่าจะเป็น missile เลเซอร์ หรือว่าเป็นปืนใหญ่ ปืนยิงลูกระเบิด ก็แล้วแต่ว่าเราจะแต่งหุ่นยังไงให้มันเข้ากับตัวเราเนาะ แต่หลักๆอ่ะมันทำให้ gameplay เนี่ยมันมีความหลากหลาย แล้วก็ custom หุ่นได้ค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งไอการ custom หุ่นเนี่ยมันส่งผลกับการสู้บอส เพราะว่าเกมเนี่ยเขาอยากให้เราแต่งหุ่นเยอะๆครับเขาไม่อยากให้เราแบบว่าเอ้ยบิวเนี่ยชนะทุกสิ่ง มันทำได้ไหมมันทำได้ถ้าคุณเก่ง ถ้าคุณเก่งอ่ะ คุณจะเล่นยังไงก็ได้ คุณไม่ใส่อาวุธสักชิ้นหนึ่งคุณต่อยอย่างเดียวคุณยังชนะได้เลยก็คุณเก่ง แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เก่งอะไรก็คือเล่นปกติอะครับ คนเล่นปกติแบบอย่างผมอย่างเงี้ย ก็ต้อง custom หุ่นให้มันเข้ากับตัวเราเข้ากับสไตล์ของเราอะว่าเอ้ยเราอะชอบเล่นประมาณไหนเล่นประมาณนี้นะเป็นชอบยิงปืนนะใส่ปืนคู่ หรือว่าชอบแบบว่า melee นะอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่คนเนาะอย่างผมก็จะชอบเล่น melee ก็ต้องเล่นหุ่นที่รวดเร็วนิดนึงเพื่อเข้าวงในศัตรูให้ได้เร็วที่สุดเคลื่อนที่เข้าหาศัตรูนะแต่ก็จะมีข้อเสียที่เลือดมันก็เลือด ของผมก็อาจจะไม่ได้เยอะมากโดนนิดๆหน่อยๆก็อาจจะล้มแล้วหรือไม่ก็ stack อย่างเร็วอะไรเงี้ย gameplay ก็จะเร็วนิดนึง ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะเนาะ มันไม่มีผิดมีถูกไงมันดีตรงเนี้ยมันไม่มีผิดมีถูกแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของอาวุธแล้วก็มีเรื่องของบิวนี่แหละที่ส่งผลกับการสู้กับบอสเพราะว่าบอสเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายขนาดมีหลากหลายประเภทเนาะมีทั้งบอสตัวใหญ่แล้วก็บอสที่เป็นarmor core เหมือนกับเราพวกบอสที่เป็น armor core เหมือนกับเราส่วนใหญ่มันจะเป็นบอสที่ค่อนข้างรวดเร็ววิธีการสู้หรืออาวุธที่เราจะใช้สู้กับมันเนี่ยก็ต้องเป็นอาวุธที่แบบว่าเข้าถึงเป้าหมายได้เร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นพวกปืนกลที่ทำให้ stagger เร็วๆมันมีวิธีการสู้ได้หลากหลายครับก็อยู่ที่บิวอยู่ที่เราจะ custom หุ่นให้มันแบบว่าเข้ากับสถานการณ์นั้นๆนะเนาะ ซึ่งอันนี้ก็คืออย่างตอนที่ผมเล่นครั้งแรกด้วยความที่ผมก็ไม่ใช่คนเก่งเนาะผม เล่นแล้วผมก็ไม่แต่งหุ่นไม่ได้ทำอะไรตามสไตล์ครับผมจะเล่นแล้วช่วงแรกๆผมจะเล่นแล้วไม่ฟาร์มไม่ทำอะไรเลย ผมจะเล่นไปตามเกมอย่างเดียวจนไปถึงบอสของ chapter 1เนี่ยน่าจะชื่อบาเทอสมั้งตัวที่มีโล่แล้วก็มีห่วงแล้วก็ยิง missile แบบว่าเป็นหาฝน missile ตัวนั้นอ่ะผมใช้เวลาสู้ต้อง6ชั่วโมงเลยนะตัวนั้นอ่ะเพราะว่าผมไม่แต่งหุ่นอะไรเลยอ่ะผมแบบว่า มีอันนี้ก็ใช้อันนี้อะไรประมาณนั้นอ่ะมันทำให้แบบเกมมันยากเลยอะครับทั้งที่ถ้าเรามีของมากกว่านี้มีอาวุธที่แบบใช้สู้กับมันมากกว่านี้มันก็จะไม่ได้ยากอะไรครับมันแป๊บๆมันก็จะสามารถโค่นบอสตัวนั้นได้แล้วอย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นน่ะบิวมีผลมากๆครับในการสู้หลักๆก็คือพวกอาวุธนะครับพวกโมเดลแบบว่า เป็นรถถังเป็นขานกอะไรเงี้ยเอาจริงๆผมว่ามันไม่ได้มีผลกับตัวเราทำให้เราถนัด แต่ว่าพวกอาวุธอ่ะควรจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นั้นๆนะอันนี้ก็คือแนะนำนะซึ่งเกมมันทำได้ดีนะเพราะว่ามันเกมมันก็จะให้ hint กับเรามานะเวลาเราเล่นน่ะมันก็จะให้ hint มานะว่าเอ้ยเรา ใช้อาวุธอันนี้สิมันจะง่ายกว่านะอะไรเงี้ยเกมก็จะปล่อย spoil hint มาให้เรา ส่วน gameplay ตอนสู้บอสที่เป็นพวกตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะชัดเจนครับว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้นะสังเกตสิจุดอ่อนมันอย่างนั้นอย่างนี้ มันให้มาค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเอ้ยจุดอ่อนอย่างนั้นอย่างอันนี้นะอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเงี้ย ซึ่งดีครับเป็นจุดอ่อนที่ มันไม่ได้ง่ายเกินไปอ่ะให้อธิบายก็คือมันไม่ได้ง่ายเกินไปมันสนุก พวกจุดอ่อนของศัตรูเนี่ยมันสนุกเลยแหละ มันแบบว่าเอ้ยมันรู้แล้วนะว่าจุดอ่อนมันศัตรูมันอยู่ตรงไหนแต่มันไม่ได้แบบว่า แบบ เอ้ยแป๊บแป๊บตายหรือว่าตีตรงนี้อย่างเดียวแล้วยังไงก็ชนะอะไรเงี้ยมันก็แบบเอ้ยพลาดได้ตายได้เหมือนเดิมอะครับมันแค่แบบว่าเอ้ยเรารู้แล้วว่าเราต้องจัดการมันยังไงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้นอะไรประมาณนี้ซึ่ง gameplay มันออกแบบมาได้ดีคือในด้านของ gameplay action เนี่ยมันออกแบบมาได้ดีมากๆเลยถ้าจะให้พูดคือ10เต็ม10แน่นอนมันดีมากๆจริง ส่วนในด้านของ custom หุ่นเนี่ยก็ดีครับเพราะมันส่งเสริมกันและกันมันส่งเสริมการเล่นของกันและกันมันยิ่งทำให้เกมเนี่ยมันมีความลึกในการแต่งหุ่นแล้วก็แบบมันแบบว่า gameplay มันยิ่งลื่นไหลไปอ่ะเพราะว่าเราแต่งหุ่นในแบบของเราแล้วมันแบบว่า มันเข้ามือครับประมาณนั้น ก็ในส่วนของ gameplay ก็น่าจะชัดเจนครับว่ามันสุดยอดเต็มแน่นอนแต่อ่ะมาพูดถึงด้านอื่นๆของเกมกันบ้างเนาะเพราะว่าถ้าจะพูดถึง gameplay มันสมบูรณ์แบบอะสำหรับผมนี่แม่งแบบเชี่ย สมบูรณ์แบบมากคืออาจจะไม่ได้ perfect นะให้พูดตรงๆอาจจะไม่ได้ perfect คือมันจะบอกว่า nobody perfect มันก็ได้ครับคือมันจะบอกว่ามันไม่ perfect ก็ได้แต่สำหรับผมคือมันนี่แหละคือแค่นี้แหละพอแล้วมันแค่นี้แหละ gameplay สำหรับผมอะแค่เนี้ยมันคือดีละ อ่ะพูดถึงส่วนอื่นของเกมกันบ้างแล้วกันเนาะอย่างเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องสำหรับผมอยู่ในขั้นที่น่าสนใจครับมันทำให้เราได้ติดตามต่อไปเรื่อยๆแต่ ก็มีข้อเสียของเกมก็คือเนื้อเรื่องในช่วงแรกที่มันราบเรียบและไม่ค่อยจะมีอะไร นะเพราะว่าเนื้อเรื่องในช่วงแรกเนี่ยก็คือเราเนี่ยมายังดาวรูบิคอนแล้วก็มาเป็นทหารรับจ้างบนดาวดวงนี้เนาะซึ่งเนื้อหามันก็จะมีแค่นั้นมันก็จะบอกว่าเอ้ยเรามาบนดาวนี้ แล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วเนื้อเรื่องมันก็จะเล่าครับว่าที่ดาวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างบาบามันก็จะอธิบายครับว่าบนดาวเนี่ยมัน มีสงครามที่บริษัทต่างๆเนี่ยแย่งทรัพยากรกันซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็คือคอรัลครับมันเป็นพลังงานบางอย่างมันเป็นแร่ธาตุที่เป็นพลังเอามาทำเป็นพลังงานบางอย่างใช้กับพวกอาวุธทั้งหลายเนาะซึ่งเขาเชื่อกันว่าพลังงานเนี่ย มันทำให้อาวุธทรงพลังมากขึ้นประมาณนั้นพวกบริษัทสร้างอาวุธเนี่ยก็เลยต่อสู้กันเพื่อแย่ง คอรัลกันประมาณนั้น ซึ่งเราเนี่ยเป็นทหารรับจ้างเป็นฟรีแลนซ์ครับเราจะรับงานจากทุกฝ่ายเลยอยู่ที่ว่าใครจะจ้างเราแล้วนั่นแหละมันก็จะเข้ากับทุกฝ่าย คือในเรื่องเราจะเข้ากับทุกฝ่ายเลยครับก็คืออยู่ที่การตัดสินใจด้วยซึ่งไอเนื้อเรื่องตรงเนี้ยมันช่วงแรกๆมันไม่ได้เล่าอะไรมันแค่บอกเล่าถึงตัวละครว่ามันมีใครบ้างมีบริษัทไหนบ้างซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะงงหรือว่าแบบว่าไม่เข้าใจภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมเนี้ยมันไม่ให้เห็นมันไม่มีโมเดลตัวละครนะครับมันจะเป็นเสียงของตัวละครเนี่ยมานั่งคุยกันว่าคุยกับคนนั้นคนนี้แล้วเราก็ตามดูตามอ่านเราก็เขาเรียกฟังแล้วก็อ่านอ่ะ มันมีแค่นั้นอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเป็น dialogue ตัวละครมาคุยกันว่าเอ้ยบริษัทนั้นจ้างเนี่ยนี้มีสถานการณ์ยังไงสำรวจอะไรคอรัลอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยมันเนื้อหาในช่วงแรกมันแบบนั้นซึ่งสำหรับผมอ่ะเนื้อหามันจะไปน่าสนใจในช่วงที่3ครับก็คือ chapter 3เกมเนี่ยมี5 chapter นะแต่ว่ามันเริ่มน่าสนใจใน chapter 3เพราะว่าใน chapter 3เนี่ยมันจะมีระบบที่เรียกว่าทางเลือกครับ ก็คือ quest เนี่ยมันจะมี quest ทางเลือกมาให้ซึ่งมันส่งผลกับเนื้อเรื่องนะ ก็เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกยังไงอ่ะมันจะทำให้เราเป็นพันธมิตรกับฝั่งไหนแล้วก็หรือว่า เขาเรียกไงอ่ะเป็นศัตรูกับฝั่งไหน ซึ่งไอภารกิจทางเลือกเนี่ยมาส่งผลกับตรงนี้พอสมควรเลย ซึ่งไอการที่ เราเลือกเนี่ย มันมีผลกับฉากจบไหมเอาจริงๆจะมี quest ที่มีผลกับฉากจบเนี่ยมันจะเป็น quest ช่วงหลังๆเลยมันต้องบอกว่าปลายทางเกมเนี่ยจบได้3แบบครับซึ่งปลายทางเนี่ยเราสามารถเลือกได้ในช่วงหลังๆเลย นะ เอาง่ายๆก็คือ2ฉากจบแรกอ่ะมันเลือกได้ใน quest สุดท้ายเลยก็ว่าได้แต่ ระหว่างทางเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมระหว่างทางเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามการเลือกของเราก็คือใครจะอยู่ใครจะไปใครจะรอดใครจะตายเราจะเป็นพันธมิตรกับฝั่งไหนจนกว่าจะไปถึงฉากจบเนี่ยคือฉากจบอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นแหละครับมันจะมีแค่3แบบเนี่ยอยู่ที่ว่าเรา เลือกแบบไหนแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเราจะเป็นพันธมิตรกับใครหรือจะไม่เป็นพันธมิตรกับใครเนี่ยนั่นแหละมันขึ้นกับ quest ทางเลือกของเราด้วย มันก็ ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าสนใจขึ้นในช่วงของ chapter ที่3เนาะ ซึ่งพอมันเฉลยเรื่องราวตอนจบ chapter ที่3เนี่ยสำหรับผมโอ้ เนื้อเรื่องแม่งน่าสนใจว่ะมันทำให้กราฟของเนื้อเรื่องที่ช่วงแรกๆมันแบนราบมันพุ่งสูงขึ้นแล้วแบบโอ้มันน่าสนุกมันน่าสนใจนะ ติดตามเรื่องราวติดตามเหตุการณ์มากขึ้น จากช่วงแรกๆที่แบบว่าข้ามบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็สุดสำเร็จนะเนาะสงครามทหารรับจ้าง corporate บาบาบา ก็ ถ้าให้พูดถึงเนื้อเรื่องเนี่ย สำหรับผมผมให้สัก7นะ ก็ไม่น่าเกินนี้เพราะว่า ผมมองว่ามันน่าจะทำเนื้อเรื่องให้มันน่าสนใจได้ตั้งแต่แรกเลยเพราะว่า กว่าจะมาถึงจุดที่มันน่าสนใจเนี่ยมันใช้เวลาไปถึงแบบว่า3 chapter เพราะเกมมันมีแค่5 chapter เองนึกออกใช่ไหมมันมีแค่5เองกินไป1 2 3แล้วอ่ะ กว่าจะแบบเกมเนื้อเรื่องมันจะแบบเอ้ยเนื้อเรื่องแม่งน่าสนุกว่ะเนื้อเรื่องแม่งน่าสนใจว่ะกว่าจะไปถึงจุดนั้นอ่ะมันกินไป3 chapter แล้วอ่ะเหลืออีกแค่2 chapter ก็จบแล้วถ้าแบบว่า chapter ที่2แล้วเนื้อเรื่องก็ดุเดือดเลยเงี้ยผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะแต่ก็เข้าใจได้ด้วยความที่เกมอ่ะมันเด่นในด้าน gameplay มากๆอ่ะ มันก็ยากที่จะทำให้มันแบบว่าเนื้อเรื่องมันก็สุดยอดไปด้วยเนาะ ก็เข้าใจได้เพราะว่า gameplay อ่ะมันเด่นกลบเนื้อเรื่องจริงๆเนื้อเรื่องมันเราไม่ต้องไอ้นี่ขนาดนั้นก็ได้ต้องบอกไว้อย่างนี้ไม่ต้องใส่ใจขนาดนั้นก็ได้แต่มันจะทำให้เกมดีขึ้นครับถ้าเกิดเนื้อเรื่องมันสนุกกว่านี้ เพราะว่าเกมเนี่ยเขาค่อนข้างเล่าตรงๆนะเราไม่ต้องเก็บไฟล์ไม่ต้องอ่านอะไรเงี้ยเราก็สามารถเข้าใจได้นะถ้าเราติดตามดู บทพูดของตัวละครที่มันพูดมาตลอดทั้งเรื่องอะไรเงี้ยที่มันคุยกันอะไรเงี้ยถ้าเราติดตามดูมาตลอดอะเราก็จะรู้ครับว่าเนื้อหามันจะเป็นอย่างนี้ เนื้อหามันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่อะไรประมาณนี้ ประมาณนั้นซึ่งนั่นแหละ เกมมันค่อนข้างเล่าตรงๆแต่มันก็มีไฟล์ให้เก็บนะซึ่งไฟล์ให้เก็บเนี่ยมัน เหมือนว่ามันจะไปอ่านย้อนหลังไม่ได้แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเราสามารถอ่านได้ตรงนั้นเลยตอนที่เราเก็บอ่ะ ก็มันก็จะอธิบายปูมหลังหรือว่า background ของพื้นที่หรืออะไรบางอย่างที่นั่น ก็มันก็จะอธิบายเพิ่มเติมอะครับให้เราเข้าใจมากขึ้น ก็ไม่ได้ถึงกับว่าถ้าขาดไปเราจะไม่เข้าใจเนื้อหาเรื่องราวเลยหรอกมันไม่ขนาดนั้นมันเข้าใจครับแต่ว่า มันจะเข้าใจมากขึ้นถ้าเรามี เราเก็บพวกไฟล์เก็บพวกไอ้นี่ตามทางอะเนาะเก็บ Data เสียดายเกมไม่มีซับไทยนะครับ ก็เลยหลายคนก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจ เนื้อเรื่องกันมากนักซึ่งผมก็ ไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องมากนักนะถ้าใครดูก็มี skip ไปเยอะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าไม่รู้เรื่องเลยนะเอาจริงๆผมค่อนข้างรู้เรื่องนะ <laughs> ยิ่งช่วงหลังนี่ก็คือก็ดูตลอดนะก็รู้เรื่องนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเนื้อเรื่องในเกม เนาะ ก่อนด้านเนื้อหาเนื้อเรื่องก็น่าจะประมาณนี้นะน่าจะก็ถ้าให้คะแนนเนื้อเรื่องอย่างเดียวเนี่ยก็น่าจะสัก7กับการ gameplay นี่คือ10แบบว่าแทบจะทะลุอ่ะแต่มันเต็ม10ไงมันก็จะให้เกินกว่านี้มันก็คงไม่ได้อ่ะ gameplay มันดีมากๆส่วนเนื้อเรื่องเนี่ย ก็ประมาณนั้นประมาณ7หรือบางคนที่เขามองว่าน่าเบื่อก็อาจจะสัก5สัก6อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ก็อ่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ sound หรือก็คือเสียง เพลงประกอบ แล้วก็ sound effect เสียงยิงปืนอะไรพวกนี้ผมมองว่าเสียงปืนยัง ธรรมดาครับไม่ได้อะไรพิเศษแต่ผมชอบเสียงดาบมากดาบเลเซอร์เสียงมันดีมาก มันให้ความรู้สึกที่ดีมากพวกอาวุธ melee เนี่ย คือดาบเนี่ยมัน sound effect ตอนที่ฟันโดนศัตรูเนี่ย มันคล้ายๆของกันดั้มเลยผมชอบมากๆเลยมันเหมือนเสียงดาบเลเซอร์ของกันดั้มอ่ะ beam saber lightsaber beam saber ดิ lightsaber มัน Star Wars มันคล้ายๆของกันดั้มซึ่งผมชอบมากผมรู้สึกแบบรู้สึกดีมากกับการที่แบบว่าเสียง sound effect ของ melee มันแบบเนี้ยแล้วก็ pile bunker เหล็กแหลมที่เสียบอ่ะมันรู้สึกแบบเชี่ยโคตรสะใจเลย แม่งเสียบไปทีแม่งแบบสะใจว่ะแม่งเชี่ยเสียงแม่งแบบว่าโดนทีแล้วแบบเอ้ยแม่งแรงอะแม่งแบบเสียงสะใจมากประมาณนั้น ในด้านของ sound effect ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็คะแนนถ้า sound effect ก็ ผมไม่ให้แล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นแบบไอ้นี่หรือ unique กับเสียงเรื่องเสียงมากนักนะ แล้วก็เกมนี้เพลงประกอบมันไม่ได้เยอะครับส่วนใหญ่เราจะได้ยินแต่ sound effect แต่มันก็มีนะมีด่านที่มีเพลงประกอบนะซึ่งมันค่อนข้างรู้สึกดีนะพอเพลงประกอบขึ้นแล้วรู้สึกเพลงเขาใช้ได้นะอะไรอย่างนี้ หลักๆก็ ประมาณนี้เนาะพูดไปแล้วก็คือ gameplay ทั้งสองแบบทั้งแต่งหุ่นทั้งแต่งหุ่นแล้วก็ทั้ง gameplay action ปกติเนาะเนื้อเรื่องแล้วก็ sound พูดไปหมดแล้วก็โอเค ถือว่าเกมเนี่ย พูดไปเนื้อหาไปทั้งหมดแล้วก็คะแนนของเกมหลักๆ ถ้าให้คะแนนโดยภาพรวมอะนะผมให้สัก9แล้วกันเนี่ย เต็ม10 9เต็ม10หรือไม่ก็ 9.5 เพราะว่านั่นแหละมันหักด้านเนื้อเรื่องออกไปนิดนึงเพราะว่าเนื้อเรื่องมันนิดนึงอะครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำสนุกได้ตั้งแต่แรกนะ ผมรู้สึกแบบนั้นมันน่าจะทำน่าสนใจได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆไม่น่ากินเวลาไปเยอะขนาดนี้เลยทั้งที่เนื้อเรื่อง มันสนุกนะช่วงหลังๆมันแบบว่ามันมีอะไรมากขึ้นอะมันไม่ใช่แค่นี่แล้วยิ่งพอมัน quest ทางเลือกมามันยิ่งแบบว่ามันยิ่งน่าสนใจอ่ะมันยิ่งน่าสนใจขึ้นมันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยมัน แค่นี้แค่นี้แล้วจบอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ เนาะ มีอะไรอีกไหมที่ยังไม่ได้พูดถึง มีอะไรอีกไหมวะ จริงๆก็น่าจะหมดแล้วนะ gameplay เนื้อเรื่อง เสียง sound ก็น่าจะหมดแล้วแหละครับไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่กำลังคิดว่าจะซื้อดีไหมอะไรเงี้ยแล้วกลัวว่ายากเอาจริงๆคือเกมไม่ได้ยากขนาดนั้นครับเกมค่อนข้างใจดีมี checkpoint ให้ตลอดสู้บอสเสร็จ ต้องบอกว่ายังไง สู้บอสไม่ได้แพ้แต่งหุ่นใหม่ณตอนนั้นเลยแล้วก็สู้บอสเลยไม่ต้องเล่นใหม่ทั้งภารกิจก็ได้ ขอแค่เรา ซื้อ part หุ่น spare part หุ่นเอาไว้ซื้อไว้เยอะๆครับพวกอาวุธพวกชิ้นส่วนแบตเตอรี่อะไรเงี้ยซื้อไว้เยอะๆจะได้มี ชิ้นส่วนไว้เปลี่ยนเอาไว้บิวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆเนาะ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับใครที่แบบสนใจเกมนี้แล้วกลัวว่ายากนี่ผมแนะนำว่าให้ลองดูเพราะว่าเกมมันสนุกมาก แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด คือมันยากต้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะมันยากนะมันยากต้องเป็นผู้ที่ต้องการความท้าทายนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้ยากเกินไปมันไม่ได้ยากแบบโอ้ยเล่นไม่ไหวหรอกไม่ขนาดนั้นครับเกมมันโอเคเกมมันแบบว่าคุณทำได้อะมันอยู่ในระดับที่เอ้ยคุณทำได้เกมมันคุณทำได้คุณไม่ต้องกลัวคุณทำได้ประมาณนั้น ก็แนะนำสำหรับคนที่ชอบหุ่นยนต์นะ แต่สำหรับที่ใครยังแบบว่ายังไม่ได้เล่นอ่ะแต่เป็นคนชอบ Dark Souls แต่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้เลยเอาจริงๆมันไม่เหมือนกันนะแต่ก็มันก็มีคนที่บอกว่าเหมือน Dark Souls ที่เป็นหุ่นยนต์อันนี้แล้วแต่มุมมองคนนะแต่ส่วนตัวผมไม่ได้มองว่ามันเหมือนนะผมมองว่า Armored Core ก็คือ Armored Core Dark Souls ก็คือ Dark Souls Dark Souls เหมือน Elden Ring ใช่ Dark Souls เหมือน Bloodborne ใช่แต่ Armored Core มันคือ Armored Core มันเหมือนแบบ Sekiro เหมือน Dark Souls อะไรเงี้ยผมว่า Sekiro มันไม่เหมือนใครอ่ะมันก็ Sekiro คือ Sekiro ส่วน Armored Core ก็คือ Armored Core ประมาณนั้นสำหรับผมมองแบบนี้นะ ส่วนคนอื่นมองว่าเอ้ยมันเป็น Dark Souls อันนี้ไม่ผิดนะผมไม่ได้บอกว่าผิดนะมันไม่ผิดนะแล้วแต่ค่ะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแล้วกันเนาะ หลักๆก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละหมดแล้ว พูดไปหมดแล้วก็แนะนำสำหรับใครที่สนใจ Armored Core นะซื้อได้บน Steam หรือเว็บชั้นนำทั่วไปเนาะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยทั้งคนที่ ตั้งใจกดเข้ามาฟังหรือหลงเข้ามาฟังแล้วฟังมาจนถึงตอนจบนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ หมดเรื่องที่จะพูดแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว เอาไว้เจอกันเกมหน้าๆก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นเกมอะไรStarfield ไม่รู้คอมจะระเบิดหรือเปล่านะแต่ก็เอาไว้ว่ากันครับก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ เอาไว้เจอกันใหม่แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ